สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pimpartcha Channel แล้วผมวันนี้เราอยู่กับเกม อะไรอะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่เป็น demo แค่เห็นก็ นะ เริ่มกันเลยดีกว่า ฝากกด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยครับ Let's go นี่คือ อ๋อเราจะมี บางอย่างโชว์นะทุกคน น่าจะเป็นโปรแกรมมันนั่นแหละ โอเค เฮ้ย ปาโล อ๋อไปกระเป๋ารถแม่เนี่ย อะไรอะเงินสดคือ ปราชา อืม จ่ายตังค์มาพวก เอาไปไว้ไหนวะ อันนี้คือ อ๋อแต่นี่เหรอ อ๋อให้ตายเถอะ ต้องทอนเนาะ แล้วไงต่อ อันนี้คือทอนเนาะ อ่ะอ๋อนี่คือทอน มีผู้โดยสารอีกนะทุกคน เฮ้ยผู้บ่าว มาจ่ายตังค์ก่อน ทอนเท่าไหร่สิบสองบาท เอาไป แล้วก็ตัวรถไปด้วย ไป ไอ้หมอนี่จ่ายแล้วเหลือไอ้หมอนู่น เฮ้ยเอ็งอะจ่ายตังค์มาเร็ว จ่ายตังค์มา ทอนเท่าไหร่สิบเอ็ดบาท เอาไป ที่นั่งมีมายืนกันน้ำหอกอะไรนี่ มาแล้ว ผู้โดยสารคนใหม่เอ้ยมีมาอีก มันขึ้นทางไหนวะน่ะ อ๋อข้างล่างเหรอ ไหน อีเจมันจะจ่าย บัตร ต้องหยิบมาก่อนเนาะ หรือว่าอะไร อ๋อ อะไรเจ๊ ฮะ เพราะว่า ฉันทำงานแต่ว่าบางครั้งฉันก็โกหก เอ้า เออ เอาไป รบกวนไปนั่งหาที่นั่งด้วย ยืนขวางทางกันมากเลย มาไอ้หนุ่ม เอาไป แต่ละคน ทำไมพวกคุณไม่รู้จักหาที่นั่งกันครับผม มันยืนขวางทางเกะกะผมมาฮะ อันนี้คืออะไร ต้องสแกนใช่ไหม ฮะ อันนี้คืออะไรอะ ถ้าเป็นบัตรท่องเที่ยวเหรอ หรือว่ามันตรงกันไหม อ๋อ หมดอายุวันที่ห้า โอเค มีลูกเล่นเหมือนกันนะโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ ไอ้หนูเมากัญชาหรือเปล่านี่ ไม่น่าใช่แล้วมั้ง มันไม่ใช่อ่ะ มึงเป็นใครเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ หมดอายุวันที่สิบสามนี่ ต้องทำยังไง ต้องให้ตั๋วมึงเหรอ อ่ะอีเจ๊ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือตั๋วของฉัน ปีแล้วเหรอ เอ๊ะ หน้ามึงตรงไหมเนี่ย ก็ต้องสงสัยกูคิดตังค์ถูกไหม จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์ฮะ โอ๊ยทำไมมึงมีบัตรเที่ยวกันเยอะจังวะ โอ๊ย กด F ได้เหรอ ไปไปไป ไปเออไปลงรถกูไป ไปลงรถ เออไป ลงรถกู ลงรถกูไป เฮ้ยเฮ้ยไปไหน ไปลงรถกูไป เฮ้ย เอา อะไร มึงต้องเที่ยวอีกแล้วอ่ะ ที่พวกคนนี้ หาที่นั่งกันให้มันดีๆด้วยนะ เดี๋ยวจะ ใครอีกคนนึง ไอหมอนี่ใช่ไหมนี่ มายืนหลบมุมชนะเอง มึงนี่ อ้าวอ้าว มึงมึงไม่ใช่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  มึงไม่ใช่ออกไป ออกไปจากรถตู้ อ่ะ ถอนเท่าไหร่สิบห้าบาทไปเอง เอาตัวไป ใส่หัวไปนั่งที่ไป แล้วมันกระจุกอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ มีการ์ดจ่ายการ์ดมา ไอ หาที่นั่งด้วยอย่าไปยืนขวางทาง ดูเด้ อืม แล้วไป ไอ้หมอนี่ เหลือใครอีก ใครอีกคนไม่จ่ายตังค์ นี่ไงลุง ลุงจ่ายตังค์มาด้วย ฮะ ใช่ปะเนี่ย กูว่าไม่ใช่ละ ไอ้ลุงมึงโกหก โกหกเปิดประตู เปิดประตูออกไป ออกไป อี ใคร ใครเปิดเพลงเล่น จะไปไหน จ่ายตังค์ก่อน โหมันถือลูกแบบ นะ ใครมันเปิดเพลงวะ กูต้องทอนสิบสี่บาท อีกสองบาท เออเงียบเสียงนะมึงอย่าให้ได้ยินว่าเปิดเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เฮ้ยมึงก็ยืนชิดกูจัง ใครยังไม่จ่ายตังค์โอ๊ยอย่าขวางทาง อีป้า ขอดูหน่อยเด้ ใช่ปะเนี่ยมึงอะ ชื่ออะไรอะ อืม เอาไป โอ้ย อีเจ๊ พวกมึงช่วยช่วยหลบกูกันหน่อยได้ไหม โหแล้วมันมายืน เบียดกันจัด ฮะ กูน่ากลัวนะ มามามึงมา เออ เออ โอ้ย มา มา เออกูไม่ยอมกูไม่ยอมเออ ไปมึงอะมึงอะออกไปอีเปรต มาจ่ายตังค์มา บอกให้กระเป๋ารถเมล์นี่เถื่อน หาเลยนี่ มึงท่องเที่ยวอีกแล้วเหรออ้าว ไม่ใช่แล้วงี้งี้จะจะฟาดกูเหรออือ ออกไป ใครไม่จ่ายตังค์ ไอ้มอน เฮ้ย มึงมีอะไรขายกูเนี่ย โอ้โห อ๋ออ๋อของจะหมดใช่ป่ะอันนี้คืออะไรอะ อุ้ย เราก็เอานิฟเลยสิครับ เออ อ๋อเอาใส่ได้เลยเว้ย โชคดี โอเค พอ อันนี้คืออะไรอะ มันจะมีอ๋อ ไปสถานีต่อไปใช่ไหม มีคนไอ้นั่นอะ การ์ดท่องเที่ยวปลอมนะ มันจะต่อยเราเว้ยอ๋อเราจะต่อยเรา เราต่อยมันได้ใช่ปะ ไอ้เหี้ยโคตรสู้อะเอาชีวิตรอดจัด เอ้ย โอ้ย อ้อ อ้าวอะไรคอมพิวแล้ว ฮะ อะไร โทษทีโทษที อันนี้คือ อ๋อมีซ่อมได้ด้วยเหรอโคตรเจ๋งอะ แต่ยังซ่อมไม่ได้นะ อ๋อเมื่อกี้คือ tutorial เหรอ อันนี้อะไรไม่ได้เกมเหรอ เอาวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีมินิเกมด้วยอะ เออ เอาไม่อีกที ใกล้จัด ใกล้สุดๆอ๋อต้องเอาคนขึ้นรถว่ะ เออ เออมามา เออเอาเดเอาเด อ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ย เออ อ๋ออันนี้เมื่อกี้คือแค่ฝึกซ้อมหมอ หรือว่าเมื่อกี้คือจบ demo แล้ว อ๋ออันนี้มีหลายอัน เพราะฉะนั้น วิ่งก่อน เราต้องเลือกอันนี้เหรอ อ๋อมันมีหลายชิปเหมือนกันนี่ว่า ลองดิ อันนี้คือเริ่มแล้วนะ อ้อยมีเป้าหมายด้วยว่ะ โอเคแล้วก็ ไต่ระดับเรื่อยๆนะทุกคน ก็โอเคนะดูไม่น่าเบื่ออะไร เชิญครับเชิญครับขึ้นมาเลยฮะ มึงโอ้โหขยันบัตรท่องเที่ยวจริงๆ ไป เอ้ยไอ้หานี่ใกล้ชิบหาย ดูเด้ อ้าวไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ เปิดเปิด เปิดเปิดเออ มานี่อีเด็กเปรตออกไป ขโมยบัตรมั่วจริง มึงก็แปลกๆนะเนี่ย มึงมึงไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ย มึงอะมึงอะไม่ใช่แล้วไป ออกจากรถกูไป ออกจากรถกูไป ออกไป โอเค ตรงปกเอาไปไอ้หนุ่ม อีเจ๊ เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เจ๊ อีเจ๊กูกดผิด อีเจ๊ โอเค เข้าไป ลง จ่ายมันด้วย เออนี่แหละถูกต้อง หัดจ่ายเงินสดกันซะบ้าง ไปเออนี่แหละ มีใครยังไม่จ่ายตังค์ไหม เฮ้ย ข้างหน้ากำลังจะมีคนกวนประสาท เอาไม่ใช่คนขายของวะ เชิญเชิญ ไหน ใช่เปล่า ไปไอ้หนุ่ม อีเจ๊นี่ มันถือเหี้ยอะไรไม่ได้เป๊ปซี่เหรอ โอ้ตายห่า เบาเสียงนี่อีห่าโอ้ยกูไม่ทัน มา มา กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม <coughs> ไป ลงจากรถกูไป ไป ไปเอ้ย ไอ้ กูเก่งกับคนชราและเด็ก ไม่ถอนนะไม่ถอนไม่ถอนโอเคโอเค หมดแล้วนะหมดแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวดิ ไอ้ไอ้หนุ่ม ใครวะ มา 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 อืม มา อืม อืม กูไม่ยอม กูไม่ยอม เอ้ย มานี่ มานี่ ออกไป ออกไปจากรถกู อีห่านี่รอก่อนอีเหี้ย เอา มึง ใคร อีเหี้ยนี่มันเปิดเพลงเหรอ มานี่ดิ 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 เอา มานี่ มานี่ มึงมานี่ ออก ออกไป ออกไปจากรถกูอีเปรต ไป มาอีสัตว์ มา อืม มา กูไม่กลัว เออ มา มานี่ มึงอะมานี่ โอ๊ย โอ๊ย มันโยนกู ไม่ทันเห็น เอาใหม่ เอาใหม่ อ่าเชิญฮะเชิญฮะ ช่วยเตรียมตังค์ให้มันพอดีได้ไหมครับ คุณลูกค้า กูขี้เกียจจีบครับผม มันก้มหลายรอบฮะ จ่ายตังค์มา เออ ไว้ ใคร ใคร อีเจนี่ ทราเวล ทราเวล มา สถานีต่อไปครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว คุณลูกค้า เออ จ่ายตังค์มา เอาไปหนู เอาตัวเองไป ใครอีก ลง จ่ายตังค์ด้วย เอา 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 โอเค เอา ลง อ่ะแล้วออกไงเอาออกไง ลง อ่ะเอียน้ำมันค้างเว้ย โทษทีโทษทีเพื่อน เก็บลัคกี้ชาร์มมาก่อนละกันกู ไม่ละไม่มีอะไรไม่มีอะไรละ ขอบใจเพื่อน โอ้ยอีห่า อยู่ตะใกล้เลย ได้เลยมามา มา เอออีเด็กเปรตลงไป ไอหมอนี่จะจำด้วย เอาไป ไอข้างหลังเนี่ยแหละยังไม่จ่ายตังค์ เอ้ย รีบเดินไปไหนเรา เฮ้ย ไอหมอนี่ ไม่ใช่ นี่ดินี่ดิมึงอะมันนี่ดิ ไป ใครยังไม่จ่ายตังค์ตัวอีก เองจ่ายตังค์มา อืม แล้วไป เอา อะไร ประตูสอง ประตูสองมีปัญหามีปัญหาอะไร เปิดไม่ได้ไอ้ห่า เอาไป ไปใส่หัวไป อืม เองยังไม่เปิดเพลงนะ นังเปิดเพลงเจอกูแน่ อีบ้า โอ้ยหัดมีตังค์ให้มันพอดีได้ไหม อีลุงหานี่ มา มึงมา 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 เอ้ย นี่ มานี่ นี่ ไป มึงอะ มึงอะ มานี่เลย ไปจากรถกู อย่าส่งเสียงดัง อย่าส่งเสียงดัง เออ ไป อย่าส่งเสียงดัง ไป รบกวนคนอื่น เอา ไอ้หมอนั่นหายไปแล้ว เอาแปดบาท เฮียตัวจะหมด ใครมันเปิดเสียงดังวะ เฮ้ย ดีอะดีอะ นี่ดิมานี่ดิ มึงอะไป ออกไป เฮ้ย ลุงจ่ายตังค์ มานี่ ไอ้ห่าออกไป เฮ้ย เอออืม โอ้ย กูโดนมันไล่อีกแล้ว อ้า ของเราก็เล่นเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อ อย่าลืมมาเล่นกันนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย